นายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และนายชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ร่วมเปิดสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ณ ปั๊มบางจากชะอำปาร์ค จังหวัดเพชรบุรี โดย PEA ร่วมกับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ติดตั้งจุดบริการชาร์จแบตเตอรี่รถไฟฟ้า EV Charger Station ให้บริการบนเส้นทางสายหลัก 56 สาขา ต่อเนื่องทุกระยะ 100 กิโลเมตร รองรับการเดินทางเข้าออกเมือง นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงแอปพลิเคชัน ผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตให้ผู้ใช้งานได้ค้นหาตำแหน่งสถานี ตรวจสอบสถานะสถานีอัดประจุ พร้อมชำระค่าบริการอัดประจุไฟฟ้า ผ่านระบบการเติมเงินได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัย รวดเร็ว เพื่อให้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า มั่นใจกับสถานีหัวจ่ายอัดประจุไฟฟ้าที่เข้าถึงได้ง่าย และครอบคลุมทั่วประเทศ
Charging Station ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำในวันนี้ร่วมกับบางจากเนี่ยนะครับ ก็จะตอบโจทย์ผู้ใช้รถ EV ในอนาคต สิ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำณเวลานี้คือการปูพรมในพื้นที่ทั่วประเทศ ไม่ว่าท่านจะวิ่งไปทางทิศเหนือไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปทางภาคใต้หรือทางตะวันออก ท่านสามารถชาร์จรถได้ทุก 100 กิโล ให้ผู้ใช้รถ EV car เนี่ยมั่นใจได้ ไม่ว่าจะวิ่งไปที่ไหนในเมืองไทยมีที่ชาร์จแน่นอนครับ